สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเข้าครัวเฮ็ดยำรวมมิตรจ้า หลังจากที่เฮาเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ไว้เรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เฮาก็สิพาทุกคนมาเริ่มต้นด้วยการทำน้ำยำรสเด็ดของเราก่อนเลยนะคะ ก็เฮ็ดบ่ยากจ้ะ ง่ายๆ เลยจ้ะ อันดับแรกก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมที่ใส่ เฮาใส่เป็นกระเทียมกลีบน้อยๆ เนาะจ้ะ เหตุผลที่ใส่กระเทียมกลีบน้อยก็เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้น้ำยำของเฮามันมีกลิ่นหอมจ้ะ กระเทียมกลีบใหญ่มันสิแบบบ่ค่อยมีกลิ่นนะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ หลังจากหั้นเฮาก็จะใส่พริก เอาแล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ บักพริกมื้อนี้ที่เฮาใส่ก็เป็นบักพริกขี้หนูสวน แล้วก็เป็นพริกแดง ที่จริงแล้วนี่เฮ็ดยำต้องใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ ส่วนตัวมักกินพริกขี้หนูสวน เพราะว่าพริกขี้หนูสวนนี่มันเฮ็ดให้น้ำยำเฮาหอม พริกขี้หนูสวนมันเหมาะกับเอามาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำพริกกะปิอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมาะกับเอามาทำเป็น เขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน แต่วันนี้ที่เราใส่พริกแดงลงไปด้วย เพราะว่าเราอยากจะให้น้ำยำมันดูมีสีสัน เบิ่งเป็นตากินน่ะนะค่ะ ถ้าใส่แต่พริกเขียวมันสิเบิ่งแบบบ่เป็นตากิน สีมันจืดเกินไปเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผงนัวเพื่อปรุงรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะ และที่สำคัญนะคะ เคล็ดลับในการเลือกบักนาวก็คือ ถ้าเฮาอยากให้น้ำยำเฮาหอมก็คือ เฮาต้องเลือกบักนาวที่มีเปลือกหนาจ้ะ มะนาวต้องเป็นมะนาวเปลือกหนา ถ้าเป็นมะนาวแป้นก็ข้อดีของเขาคือมีน้ำเยอะ แต่ว่าเปลือกเขาจะบาง น้ำมันในผิวค่อนข้างน้อย จะให้แบบเหมือนกับว่ากลิ่นไม่ค่อยหอมสักเท่าไหร่นะ ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปค่ะ ใส่น้ำยำอเนกประสงค์ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นน้ำปลาสำหรับเอาไว้ราดปลาทอดนะคะทุกคน ใส่ลงไป 1 ทัพพี แล้ววันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำเชื่อมแบบสูตรละลายเร็วนะคะ เราจะไม่ใช้เป็นน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลทรายค่อนข้างที่จะละลายยากนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่ได้ละลายในน้ำร้อนอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ของเราเนี่ยถ้าทำเป็นน้ำจิ้มหรือว่าน้ำยำเนี่ย เราจะใช้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ มันจะได้แบบละลายง่าย แล้วก็ทำให้น้ำยำเราฉ่ำเยอะนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราชิมดู คนๆๆ ให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูนะคะ ชิมดูเสร็จเรียบร้อยพอดี แล้วก็เอาเครื่องเราลงไปเลยนะคะ พระเอกของเราวันนี้ก็คือฮอทดอกแดงในตำนานนั่นเองนะคะ โอ้ แซ่บมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่กุ้งสดลวกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่ซอยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ หลังจากใส่มะเขือเทศลงไปเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ แค่นี้ก็ยำของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน ถ้าเราอยากให้มีสีสันก็พอดีลืมบอกไปนะคะว่าต้องใส่แครอทนะคะ ขูดแครอทใส่นิดนึงค่ะ ให้มีสีสันให้ดูน่ากิน ขูดใส่ลงไปเลยนะคะ เขาก็จะไปแบบว่าเพิ่มสีสันของยำให้ดูน่ากิน แครอทนี่มีประโยชน์มากเลยนะทุกคน แครอทนี่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตานะคะ ผักอะไรที่เป็นสีๆเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ คนๆๆให้เข้ากัน โอ้โห ดูดูทุกคน กุ้งเน้นๆ หมูสับเน้นๆนะจ๊ะ แล้วก็ไส้กรอกแดงในตำนานด้วย นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลย ยำใส่ในครกไปเลย น่ากินไหมคะทุกคน นี่ค่ะ สูตรยำของเราง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถทำกินเองได้เลยนะคะ อร่อยไม่แพ้ซื้อเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญเราปรุงเองนะคะทุกคน สามารถควบคุมคุณภาพ เขาเรียกว่าควบคุมรสชาติได้ ชอบรสไหนเราปรุงไปเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อย หวานมากหวานน้อย หรือว่าจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จานไปเลย เป็นได้ทั้งกับข้าว แล้วก็เป็นได้ทั้งกับแกล้มนะคะ โอ้โห สีสันน่ากินมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟันน้ำนม DIY ด้วยนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำ